สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official นะคะ เราจะไปทำอะไรกันคะพี่
มื้อนี้เฮาสิไปกินข้าวค่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนเฮาไปกินข้าวเฮาสิพาพี่น้องทัวร์ทางนี้ก่อน ไปทางนี้ไปนี่
ยังค่ะ แปลว่าทางนี้ไปแล้ว
พี่น้องคะ อันนี้คือเพิ่นบ่ให้คนนอกเข้า เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องอ้อมเข้าหม่องเพิ่นบ่ได้อันนี้ไว้ค่ะพี่น้อง
เปิดดูเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อย
แล้วเฮาก็สิเอาอันนี้ออก
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
มาครับพี่น้อง ไปบ่ได้ครับพี่น้องครับ ไปบ่ได้ครับ
อ้อม อ้อม
เพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิไปกินอยู่ทางคุณล่ะ เดี๋ยวสวัสดีแม่ก่อน แม่สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นผู้ประสบอุทกภัยเหรอ น้ำท่วมออกไม่ได้ ได้อย่างกินน้อยจ้ามือนี่
อ่อมไก่ค่ะ
อ่อมไก่ค่ะ ทุกคนวันนี้กินอ่อมไก่นะคะ คือสาวหน่อยนี่ บางคนซาบาได้กินตั้งแต่ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ซุปมะเขือบ่แม่นนะพี่น้องมื้อนี้อ่อมไก่นะ
มีแต่ไก่จ้ะมีแต่ไก่
อ่อมไก่ก็คือคำเตือนคนเป็นโรคเกาต์กินบ่ได้เด้อพี่น้องอ่อมไก่นี่นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะอีหลาไปหลังเวทีไปนี่
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปอีกก็ได้
ออกกับคอนไว้ไป
บ่จ้ะ
เดี๋ยวพาไป อันนี้เพิ่นเฮ็ดขีดไว้คือต้องมุดเข้าไปเด้อพี่น้อง ต้องมุดเข้าไปแอดมินมุดเข้าไปก่อนครับ
<laughs> ทำไมเราไม่ข้าม
โอ้ อันนี้คือก็เป็นเต็นท์คนนั่งเลยครับ เต็นท์สุด เต็นท์หอยสุด โอ้มีคนนั่งเป็นเต็นท์หอยสุด อันนี้คือบรรยากาศคอนวอยเพิ่นกำลังสิทำงานค่ะพี่น้อง
ว่าไงลัมโบ้
โอ้
สวัสดีครับ
หวัดดีพี่น้องแฟนที่แกนที่เคารพรักทุกท่าน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ว้าย
แล้ว เออเบ้ามืดแล้วมาแล้ว
อันนี้คือมาแดกเสียบคนนะครับ เสียบหน่อยเสียบหลายแล้วแต่คนคนเสียบครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือคนคนเสียบครับ อันนี้แสดงว่าคนหลายเนาะ คนหลายคนหลาย
เพิ่งโกนให้จังไหนนี่
เอาดิคนผู้นี้คือเหลียงเนี่ย
โอ้ยดวงหูแน่เอ้า
นี่แม่
อ้าว
อ้า ว
อ้าววุ่นวาย
เออ
โอ้ดอกหูจะเสีย
วุ่นวายเด้อ
อยากไล่นี่แม่อย่ามาหาใบของเขาสาธุเด้อ
นั่นพี่น้อง มีคนเบาพื้นล่ะเบาพื้นว่าอย่างก่อน
มันเงียบเหงา มันเงียบเหงาเขาก็เลยคืนฮอด
พี่ทอดใช่พี่ทอดอะไรนี่บอก
เอออันนี้สา
FC สาวน้อย FC สาวน้อย FC สาวน้อยพี่น้อง อันนี้คือแผนกคนครับเบาเนื้อหัวมอนกันซื้อที่จริงแล้วเพิ่นก็ห้ากันลาเพิ่นยังหยอกเนาะแม่นบ่
บอค่ะ
พ่อไปจะเสียใจแท้ แต่ว่ากระอยากเก็บไปได้เธอไปเหมาน้ำแล้วก็มาเลี้ยงทุกฉันเลย10 คน
เมาน้ำติ เอาตียืมเงินหน่อยคุย
ก็บอกกูไปซื้อกินเองแต่กติวางสั่น
เออนั่นน่ะไปซื้อกินเองเขาว่าอ้อมๆไง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ยเจ็บท้องเป็นเมน
ไปยังก่อ
เป็นนี่อย่างก็
เดี๋ยวขอกิน
เป็นนี่อย่างก็
เจ็บท้องเป็นเมน
เดี๋ยวขอกินเดียวนะ เอาเบียร์มือนี่เป็นอย่างขึ้นบ่ซื่นบ่บานแค่
เจ็บท้องเป็นประจำเดือนโอ้ย
ประจำเดือนเนี่ย
ปวดปวดมากเดี๋ยวเขาต้อง
เป็นเมนเป็นเมนเจ็บ
เนี่ยกูรู้ว่าต้องเสีย
หาซื้อผ่านอะไรกันเด้อ
โอ้ดันลิ้นเนาะ
มันว่างได้อยู่อย่ามาเหตุการณ์สองเกียร์สามเกียร์ปานนั่นเหตุรอบเดียวแหละฮะมันแล้วไปเลย
คือแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากัดกันดูครับ
อะไรวันที่แท้ไม่ได้เป็นเมนดอก
เนี่ย
ที่คอดบูด
โอ้ยตกใจ
ขี่ตัวนั่นน่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายมีหมอแค้นพี่น้องหมอกอบพี่น้องหมอรับเปิ้ลสุขุมสุขนเข่าสู้บรรยากาศ ช่องอดิสาเตยเสนอรับเปิ้ล OFFiCIAL พี่น้องค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
จริง นางเป็นคนที่ชอบใช้น้ำหอม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟังเนี่ย ให้ครูเอ๋แล้วให้ครูเอ๋
เพลงอ่ะมีความคล้ายคลึงต้นฉบับ
พูดตั้งแต่ชุดนะอ่ะพูดตั้งแต่ชุดเพราะนี่เป็นคน
เพราะว่าเมื่อนั้นเดี๋ยวไปเบิ้งเอาเบิ้งไปแล้วก็เอา
ก็ไปเป็นมาของชุดของปัญปัญ
ค
บังเอิญว่า
ล้ายของคุณนายไฮ
ทำไมถึงรู้
ชุดหนึ่งเพราะว่าเป็นคนทำเองกับมือ
ชุดเพลงเชฟบะ
มันจะ
เพราะว่านางเป็นคนเต้นเองกับมือ
ของต้นฉบับเลยนะทุกคนนี่คือคนเฮ็ดชุดให้พี่ให้อภาพรค่ะ
เอ้า
แต่ด้วยความบังเอิญว่า
มันจะเป็นเพชรเส้นเพชรเส้นสีเงินแบบนี้ล่ะคล้ายกันแบบนี้
คล้ายแต่ไม่ใช่เนาะแต่ไม่ใช่แบบเดียวกันเนาะเพราะของแกก็น่าจะดีของหนูอยู่
ไอชุดอะขายแต่ว่าคนอะ
ทรงทรงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นเพชรเส้นนะ
อ่า
แต่มันมานาง
ขายอยู่
มานางเบิ่งเอ้า
เรามีความคล้ายอย่างอีกก็คือ
อายุคน
น้ำหอม
กลิ่นน้ำหอมคล้ายกันอีก
นางเป็นคนชอบใช้กลิ่น
วาสนา
นางเป็นคนชอบใช้กลิ่นนี้
วาสาถูกเด็กคือตัวแม่แห่งวงการนะคะ ช่วงยุคนั้นก็คือแม่ฮายอภพรตัวเจ้าแม่เพลงเร็ว แล้วความเซ็กซี่แล้วก็เพลงเร็วในวงการลูกทุ่งคือแม่ฮายมากช่วงนั้นนะคะนี่คือคนเห็ดสูตรไหนเพลงเชฟบัก
แล้วแต่ว่าชุดเชฟบ้าจริงๆอ่ะทั้งของแดนเซอร์ทั้งของนักร้องอ่ะมันไม่ได้ใช้ป้องอ้อยสำเร็จรูปเหมือนสมัยนี้นะ ปักมือทั้งชุด
โอ้แม่ก็
คือปักจนชุดเสร็จอ่ะถึงได้ถ่าย music
ภูมิใจจังเลย
เพราะว่า
ภูมิใจนะมาเจอคนที่ทำชุดให้แม่ฮายแล้วบังเอิญเป็นเพลงที่เราโชว์ด้วยทุกคนภูมิใจหลาย
แล้วชุดนั้นทั้งชุดแดนเซอร์ชุดแดนเซอร์ก็ปักมือหมดเลยในป้องอ้อยอะ
ถ้าคุณหนาวคือทางนี้มาเด้อ
ถ้าเป็นสมัยนี้มันก็จะมีป้องอ้อยสำเร็จรูปแต่ว่าช่วงนั้นมันยังไม่มีออกมาขาย
หลายบ้า
พระเจ้าก็เลยได้ใช้ปักแล้วชุดที่คล้ายกันชุดนั้นมันก็เป็นเพชรมาเย็บทั้งตัวแล้วก็ค่อยสร้อยสร้อยสร้อยเข้าไปทีละเส้น
ส้มกับไข่กันมาที
ทรงคล้ายๆกันทรงแบบนี้แหละประมาณนี้เลย
เลิศเหมือนมากเหมือนมาก คือด้วยความบังเอิญด้วยความฟลุกคือปัญปันก็ไม่ได้ไปสืบนะคะว่าต้นฉบับใส่ชุดอะไร
ใช่
เพราะว่าเพื่อนไหนไปฟังของสไตล์ของลำไย เพราะว่าเพลงมันมาจากลำไยใช่ไหมช่วงนั้นที่มีกระแส แล้วบัดนี้ พี่วัดเป็นคน request มา ตอนแรกมันก็ตั้งใจจะใส่แบบนั้นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทรงมันเป็นแบบนี้ พี่วัด request มาเป็นอีกทรงหนึ่งที่เป็นทรงของต่างชาติ มันเป็นเพจของต่างประเทศ เอาทรงนี้เนาะ <coughs> พี่วัดเรียกแบบนี้สวย อันไปก็เลย <coughs> ส่งแบบนี้ให้ส่งแบบให้กับคนเย็บ คุณป้านะคะที่ตัดชุด อันนี้มันหาไอ้รูปแบบ เพจแบบเขาบ่ได้เซ็นแบบเขาบ่ได้ ก็เลยฝากเขาซื้อที่อันนี้ <coughs> เขาเรียกอะไรนะที่
ที่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่พหุรัตน์ฝากน้องแบงค์ก็เลยได้มาเป็นเส้นแบบนี้แหละก็เลยอ่ะงั้นส่งให้คุณป้าว่าคุณป้าลองออกแบบออกมาดูว่ามันจะเป็นแบบไหน ไม่ต้องตรงตามปกที่ส่ง แต่เอาแบบให้หนูใส่แล้วสวย แกก็ทำมาแบบนี้เลย
แล้วแบบ แล้วเมื่อไปยืนเบิ่ง เหมือนมากเลยว่ะ
ดีนะถ้าเต้นบ่คือเดี๋ยวสิพยายามให้คืออยู่แต่ว่าก็บ่คือดอกเพิ่นดอกตัวแม่เนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นชุดต้นฉบับในมิวสิกจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีส้ม
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันแกจะมีชุดสำรองอีกชุดหนึ่งไง แกจะสลับกันใส่กับสีส้ม แล้วแกก็จะไปต่อผมแล้วไปถักเปียเป็นส้มเขียว
อืม
ส้มเขียวตามชุดเลยพอแดนเซอร์
เดี๋ยว
เขาเราไป
แดนเซอร์ใช้
สีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอะไรใหม่ ๆ มาให้ดูกันแล้วล่ะค่ะ กลางฤดูกาลฤดูกาลนี้หมดเยอะไปแล้วก็ดูชุดเดิมไปก่อนนะคะ เราไม่มีงบเหมือนเขานะคะ
ไม่แต่ชุดจริงๆมันไม่ได้ต้นทุนสูงสูงนะเพียงแต่ว่ามันแบบออกมาแล้วก็อุปกรณ์มัน
<laughs>
คือเออ
ทั้งคนปักทั้งอะไรหลายอย่าง
ใช่ พี่นั่งทำแป๊บเดียวทำคืนเดียวก็เสร็จแล้วเพราะว่าตัวไอ้ร้านครูบอยที่เป็นครูสอนเต้นน่ะเขาส่งชุดมาให้ตอนเย็นบอกคืนนี้น้อยให้เสร็จนะเราก็ไปนั่งปักเฉยๆปักแล้วก็ค่อยเอากรรไกรซอยซอยให้มันเป็นเส้น
คนที่ทำชุดให้พี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ เพลงเชฟบะ
แล้วชุดที่แดนเซอร์
คนนี้ค่ะ
ชุดที่แดนเซอร์ใช้โชว์น่ะคือแดนเซอร์ก็ทำเองนะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ภูมิใจอ่ะ
แล้วแดนเซอร์ก็จะวัดทุกอย่างชุด
ภูมิใจอ่ะ
แขนขนาดไหนอะไรเขาจะวัดเฉพาะตัวของแต่ละคนเสร็จแล้วก็สมมุติว่าชุดนี้ปักเพชรดิจิตอลใช่ไหมอ่ะก็โยนให้ไปแล้วก็ไปนั่งปักปักของใครของมัน
โอ้ยอย่างไร
แม่นกินนี่ยังเข้าไปก็ว่า
มันดีดตลอด
เออ ก็นั่งปักของใครของมันกระบะก็ช่วยกันทำพวกกระบะขนพวกอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจเดี๋ยวเราต้องมาสอบถามอะไรเยอะแยะมากมายกับคุณเอแน่ๆค่ะเวลาก่อนทำคลิปหนึ่งคลิปให้ดูนะคะ อันนี้กี่นาทีแล้ว
9แล้วค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ปัญปันต้องลาไปแล้ว คลิปนี้ปิดให้แอดมินนะคะ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ปัญปันแล้วก็ทีมงานพวกเราด้วย ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ